ผมเห็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์จากอำเภอบ้านดุงเข้ามาในอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเข้ามาในเมืองเพราะว่าได้ทราบว่า ลูกชายอายุ23ปีที่หนีออกจากบ้าน ไปน่าจะอยู่แถวแถวในเมืองอุดรธานี นะครับ ก็ ปรากฏว่า มาถึงแล้วมาเจอจริงๆอยู่ในวัด มัชฌิมวาทที่จังหวัดอุดรธานี พอเข้าไปถึงทักลูกเอาหนึ่งหนึ่งลูกหนึ่ง ไอ้นี่บอกมึงเป็นใคร
อ้าว
มาหาว่ากูเป็นลูกฮะ
อืม
จำพ่อจำแม่ไม่ได้
สมองพังเลย
สมองพังหมดแล้วครับอายุ23เอง
อืมอืม
แล้วก็เก็บขวดเก็บอะไรขายพ่อแม่ก็ตามตื้อหนึ่งหนึ่งอ่า
อืม
อ่า กูชื่อเวินกูไม่ได้ชื่อหนึ่งมึงเป็นใครหาเห็นว่ากูเก็บขยะแล้วนะหาว่ากูเป็น ลูกมาทึกทักเอาอะไรโอ้โหพ่อแม่ใจสลาย
อืม
นะ
อืม
เอาตำรวจมาช่วย กว่าตำรวจจะคุมตัวไปโรงพักได้แล้วไปโรงพยาบาลไปนอนรักษาอยู่คืนหนึ่งมั้งนะฮะ โอ้ ได้ยาไป หลอดหนึ่งมั้ง นะฮะ
อืมอืม
เข็ม จำได้แล้ว เอาพ่อแม่เอา
อืม อืมมาเมื่อไหร่ยังไง
พ่อแม่ดีใจใหญ่เลย
อืม
เอาพากลับบ้านตอนนี้กลับไปที่บ้านดุงอำเภอบ้านดุงเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็แม่นี่บอกเลยทั้งน้ำตาเลยดีใจมากได้ลูกกลับคืนมา ไม่รู้จะยังไงเพราะว่าลูกเนี่ยเมื่อก่อนก็ทำงานช่วยพ่อแม่ดีแต่ติดยาบ้า
อืม
นะฮะ
อืมอืม
แล้ว แม่ให้สัมภาษณ์บอกว่า เนี่ย ตอนนี้ยาบ้าเนี่ย มันเต็มไปหมดเลยเด็กประถมนี่ก็เริ่มกินยาบ้ากันแล้ว ทางการนี่แก้ไขปัญหานี้สักทีเถิดเนี่ย
อืม
โอ้โห
ครับเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ มันน่าเศร้ามากนะฮะแล้วอนาคตเนี่ยมันจะหนักกว่านี้ถ้าหากว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันสะดุดหยุดลงแบบนี้คือข้าราชการใส่เกียร์ว่าง
เออ แล้วนี่วันนี้ตำรวจมาแถลงใหญ่บอกว่าจับยาบ้าได้10 ล้านเม็ดก็คือจับเมื่อวันก่อนแล้วแหละ ที่ อยุธยาบอกว่าจับได้10 ล้านเม็ดดูดิขนยาบ้ากันที10 ล้านเม็ดอ่ะเดี๋ยวนี้
เขาขนมาให้จับไง
อ๋อ โอ้
แต่รอดไปอาจจะเป็นร้อยล้าน
เป็นร้อยล้านเนี่ยโอ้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 